ในความเวิ้งว้างที่ไร้ขอบเขตของจักรวาล มนุษย์ได้ส่งเครื่องมือชิ้นหนึ่งออกไปยังความมืดมิดที่เย็นจัด ห่างจากโลกกว่าล้านกิโลเมตร เครื่องมือที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเดินทาง แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อมองย้อนเวลา มองผ่านก๊าซ ฝุ่น และความมืดเข้าไปยังยุคแรกกำเนิดของเอกภพ และภาพทุกภาพที่มันส่งกลับมา คือเศษเสี้ยวของอดีตที่ล่องลอยมานานล้านปี นี่คือกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เครื่องย้อนเวลาที่มีอยู่จริงในจักรวาล เวบบ์ตั้งอยู่ที่จุดสมดุลแรงโน้มถ่วง L2 จุดที่แรงดึงของโลกและดวงอาทิตย์ สร้างพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการลอยนิ่ง หากกล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลเคยเปิดม่านให้เราเห็นจักรวาลในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เวบบ์คือการเปิดประตูไปสู่จักรวาลอีกยุคหนึ่ง เพราะมันไม่ได้มองจักรวาลในแสงที่ตามนุษย์เห็น แต่มองด้วยแสงอินฟราเรด ซึ่งเป็นแสงที่ถูกดึง ถูกยืด ถูกกรองจากก๊าซและฝุ่นในอวกาศ แสงที่เล่าประวัติศาสตร์ของเอกภพตั้งแต่ยังเป็นเพียงทารก เมื่อเอกภพขยายตัว แสงจากวัตถุโบราณไกลโพ้น จะถูกยืดออกจนตามนุษย์มองไม่เห็น แสงสีฟ้าเจิดจ้าในวันแรกกำเนิดจักรวาล ถูกยืดจนกลายเป็นคลื่นอินฟราเรดจางๆ ที่ต้องใช้เครื่องมืออุณหภูมิเย็นจัดในการตรวจจับ และนี่คือหน้าที่ที่เวบบ์ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีมนุษย์เคยทำได้ กระจกหลักของเวบบ์มีขนาดใหญ่กว่า 6 เมตร ทำจากเบริเลียมเคลือบทองคำบริสุทธิ์ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสะท้อนแสงอินฟราเรดที่อ่อนที่สุดให้ได้มากที่สุด กระจกทั้ง 18 แผ่นสามารถปรับตำแหน่งได้ละเอียดกว่าความหนาของเส้นผมมนุษย์เป็นพันเท่า ทุกความสั่นไหว ทุกความเคลื่อนไหวเล็กน้อย ถูกควบคุมอย่างแม่นยำเพื่อรวมแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลออกไปนับหมื่นล้านปีแสง ให้กลายเป็นจุดโฟกัสที่คมชัดที่สุด แต่การมองในอินฟราเรดต้องอาศัยความเย็นที่แทบจะไม่มีที่ใดในจักรวาลทำได้เอง เวบบ์จึงมาพร้อมกับแผ่นกำบังแสงอาทิตย์ขนาดเท่าสนามเทนนิส ชั้นแล้วชั้นเล่า แผ่กว้างเหมือนปีกของสัตว์ประหลาดแห่งท้องฟ้า แผ่นกำบังเหล่านี้ลดอุณหภูมิด้านที่หันออกจากดวงอาทิตย์ ให้เย็นลงจนถึงระดับที่ต่ำกว่าน้ำแข็งแห้งหลายเท่า ฝั่งหนึ่งของยานร้อนกว่าทะเลทรายตอนกลางวัน อีกฝั่งหนึ่งกลับเย็นยิ่งกว่าเงามืดในห้วงอวกาศ ความต่างอุณหภูมิระดับสุดขั้วนี้ทำให้เวบบ์สามารถตรวจจับแสงจางๆ จากจุดกำเนิดของเอกภพได้อย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน และเมื่อมันเริ่มทำงาน ภาพที่ส่งกลับมาก็ทำให้ทั้งโลกต้องหยุดนิ่ง เวบบ์พบกาแล็กซี่ที่ไม่ควรจะมีอยู่ในเวลานั้นของเอกภพ กาแล็กซี่ที่แก่กว่า ใหญ่กว่า และสว่างกว่าที่แบบจำลองจักรวาลเคยคาดการไว้ หนึ่งในนั้นคือกาแล็กซีที่มีชื่อว่า JDS-GS-Z14-0 ซึ่งก่อตัวขึ้นหลังบิ๊กแบงเพียงราว 290 ล้านปีเท่านั้น การมีอยู่ของมันเป็นเหมือนการบอกเราว่า จักรวาลยุคแรกเริ่มอาจพัฒนาเร็วกว่าที่คิด พลังงาน มวลสาร และกระบวนการก่อตัวของดาวฤกษ์อาจเร็วกว่าแบบจำลองเดิมหลายเท่าตัว ในกาแล็กซีอายุน้อยเหล่านี้ เว็บยังพบธาตุหนัก เช่นออกซิเจน และองค์ประกอบที่ควรจะต้องใช้เวลานานในการสร้าง นั่นหมายความว่า ดาวมวลมากจำนวนมากต้องเกิดขึ้นและระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาหลายรอบในช่วงเวลาที่สั้นเกินกว่าจะอธิบายด้วยทฤษฎีเก่า สิ่งนี้เขย่าความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับจักรวาลยุคแรกอย่างรุนแรง ราวกับว่าหนังสือเรียนทั้งหมดเกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลกำลังถูกเปิดใหม่อีกครั้ง แต่เว็บไม่ได้มองเพียงแค่ขอบจักรวาล มันยังมองโลกอื่นที่โคจรรอบดาวฤกษ์ในระบบสุริยะไกลโพ้น โลกที่ครั้งหนึ่งเราเห็นเป็นเพียงเงามืดที่ผ่านหน้าแม่ดาว แต่วันนี้เราสามารถตรวจหาลายเซ็นทางเคมีในชั้นบรรยากาศของมันได้อย่างละเอียด เว็บพบไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และมีเทนในหลายระบบดาวใกล้โลก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หลักฐานของชีวิตโดยตรง แต่เป็นองค์ประกอบที่มนุษย์ใช้เป็นตัวบ่งชี้ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย ระบบดาวหลายแห่งที่เคยคิดว่าแห้งแล้ง วันนี้กลับถูกพบว่ามีไอน้ำในบรรยากาศ บางแห่งมีเมฆ บางแห่งมีพายุ และบางแห่งอาจมีมหาสมุทรซ่อนอยู่ใต้ชั้นเมฆสีเข้ม และในบางดาวเคราะห์ เว็บพบคาร์บอนในรูปแบบที่อาจสื่อว่ามีกิจกรรมทางเคมีซับซ้อนเกิดขึ้น ซึ่งยังไม่มีข้อสรุป แต่มันชี้ว่าจักรวาลอาจมีที่ที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตมากกว่าที่เราคิดไว้เสียอีก เว็บยังมองลึกเข้าไปในเนบิวลาที่เป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ พบเส้นใยของก๊าซที่บิดตัวราวกับเส้นเลือดของจักรวาล ภายในนั้นมีดาวอายุน้อยกำลังถือกำเนิด บางดวงปล่อยไอพ่นก๊าซออกมาจากขั้ว ทั้งหมดนี้เป็นภาพของแรงดึงดูดและพลังงานในระดับที่ใหญ่เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ มันทำให้เราเห็นว่า ดวงดาวไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เกิดขึ้นเป็นกลุ่ม เป็นครอบครัว และบางครั้งก็แข่งขันกันดึงเอาสสารจากเมฆเดียวกัน ราวกับสัตว์ป่าที่แย่งกันกินอาหารชิ้นสุดท้าย เว็บยังช่วยไขคำถามเกี่ยวกับหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ใจกลางกาแล็กซี มันพบว่าหลุมดำเหล่านี้มีมวลมากเกินกว่าจะเติบโตได้ทันเวลาในแบบจำลองเก่า นั่นหมายความว่าในยุคต้นของจักรวาลต้องมีกลไกบางอย่างที่ทำให้หลุมดำโตเร็วผิดปกติ หรือไม่ก็หลุมดำอาจถูกกำเนิดตั้งแต่ก่อนที่ดาวฤกษ์รุ่นแรกจะก่อตัว ภาพของหลุมดำที่ดึงก๊าซและดาวเข้าไปวนรอบด้วยความเร็วใกล้แสงทำให้เราได้เห็นพลังงานอันดิบเถื่อน ที่สุดที่เราจะเห็นได้ในจักรวาล เหมือนเห็นสัตว์นักล่าในช่วงเวลาที่กำลังกระโจนเข้าจู่โจมเหยื่อ และยิ่งเว็บมองลึกเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพบว่าจักรวาลไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่เราเคยคิด มันปั่นป่วนเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน และมีความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ในทุกระดับ ตั้งแต่เมฆฝุ่นเล็กที่สุด ไปจนถึงโครงสร้างระดับกาแล็กซี เมื่อมองจากมุมหนึ่ง เว็บกำลังเล่าเรื่องกำเนิดของทุกสิ่ง ตั้งแต่ดาวฤกษ์ ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ กระทั่งวัตถุดิบที่สร้างชีวิตบนโลก อีกมุมหนึ่ง เว็บกำลังทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เป็นเพียงเศษเล็กๆ ของการเดินทางของแสง แสงที่เดินทางมาเป็นพันล้านปี เพื่อมาอยู่ที่กระจกสีทองของเว็บ และถูกส่งต่อให้มนุษย์เห็นในตอนนี้ เพื่อบอกเราว่าเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการ เรามาจากก๊าซและฝุ่นของดาวรุ่นก่อน เราเป็นผลลัพธ์ของการระเบิดของซูเปอร์โนวา และเราคือผู้สืบทอดเรื่องราวของเอกภพที่ยังไม่จบสิ้น
ภาพแต่ละภาพของเว็บจึงไม่ใช่เพียงภาพถ่าย แต่เป็นคำถาม คำถามว่า เอกภพเริ่มอย่างไร เติบโตอย่างไร และจะมุ่งหน้าไปไหนต่อ คำถามว่ามีใครอีกไหม บนกาแล็กซีที่ห่างออกไปหลายพันล้านปีแสง คำถามว่า อนาคตของมนุษย์ในจักรวาลนี้คืออะไร และคำถามที่ลึกที่สุด ว่าเราเข้าใจจักรวาลจริง ๆ หรือเพียงแค่เข้าใจเงาของมันเท่านั้น และในขณะที่เว็บยังคงจับแสงโบราณจากความลึกของอวกาศ มันก็กำลังบอกเราว่า เรื่องราวของจักรวาลกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยสายตาคู่ใหม่ที่มองลึกกว่า มองไกลกว่า และเข้าใจได้มากกว่าที่มนุษย์เคยทำได้ตลอดประวัติศาสตร์ นี่คือการเดินทางย้อนเวลาที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยการเดินทางไปในอดีต แต่ด้วยการมองเห็นอดีตที่ยังคงเดินทางมาหาเราจากขอบเขตที่ไกลที่สุดของความมืด และเว็บกำลังเผยให้เราเห็นว่า เอกภพไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่มันคือเรื่องราวที่ยังคงถูกเขียนต่อไป ด้วยแสงที่ไม่เคยหยุดเดินทาง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ และทุกการกดติดตาม คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ช่องเล็กๆ ของพวกเรามีกำลังใจ แล้วเราจะออกเดินทางไปสำรวจจักรวาลด้วยกันครับ